สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราได้ได้นำเรื่องราว
วันนี้พวกเราจะมา นำเรื่องราว
ของ
ของอุกกาบาตและดาวตก
อุกกาบาตและดาวตก The Story of Meteorite and Meteor
The Story of Meteorite เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สมาชิกกลุ่มที่เจ็ด
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกุลภาสิทธิระชัย เลขที่สิบเจ็ดมาจากหมู่เจ็ด
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูวรินทร์อนุเลขที่ยี่สิบมาจากหมู่เจ็ด
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนภัสสรบุญพูลชื่อเลขที่ยี่สิบสี่มาจากกลุ่มเจ็ดค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูวเดชสวรรค์ เลขที่ ยี่สิบเจ็ด มาจากกลุ่มเจ็ดครับ
เรื่องอุกกาบาต อุกกาบาตคืออะไร อุกกาบาตคือหินอวกาศที่ตกลงมาสู่ผิวโลกหรือผิวดาวเคราะห์แล้ว ตอนอยู่ในอวกาศจะเรียกว่าดาวเคราะห์น้อย หรือสะเก็ดดาว พอเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก จะเคลื่อนที่โดยความเร็วสูงประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อวินาที เกิดการเสียดสีกับอากาศในชั้นบรรยากาศ ทำให้อากาศรอบๆลุกไหม้เป็นแสงสว่างเรียกว่าดาวตกค่ะ จบจนลงพื้นแล้วจึงเรียกว่าอุกกาบาต อุกกาบาตขนาดเล็กคือหินอวกาศที่ถูกเผาไหม้จนเกือบหมด แต่สำหรับอุกกาบาตที่มีขนาดใหญ่นั้น คือหินอวกาศที่ไม่ถูกเผาไหม้จนหมด ทำให้ตกลงมาบนพื้นโลกและเกิดหลุมอุกกาบาตค่ะ
ประเภทของอุกกาบาต อุกกาบาตแบ่งได้เป็นสามชนิดคือ หนึ่ง เคไทป์ อุกกาบาตคาร์บอนมีสีคล้ำ มีองค์ประกอบเป็นคาร์บอน สอง เอสไทป์ อุกกาบาตหินมีองค์ประกอบเป็นซิลิกา สาม เอ็มไทป์ อุกกาบาตโลหะมีองค์ประกอบเป็นเหล็กและนิกเกิล
อุกกาบาตมาจากไหน อุกกาบาตส่วนใหญ่เป็นเศษชิ้นส่วนของดาวเคราะห์น้อยที่แตกสลาย ดาวเคราะห์น้อยเป็นวัตถุหินที่พบส่วนใหญ่ในแถบดาวเคราะห์น้อยระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา และมีแรงโน้มถ่วงสูงมาก ดาวเคราะห์น้อยซึ่งมีขนาดเล็กกว่าดาวเคราะห์มาก บางครั้งก็ถูกดึงแอบดึงออกจากแถบดาวเคราะห์น้อย ผลดีและผลเสียของอุกกาบาต
ผลดีของอุกกาบาตตอนที่ก้อนอุกกาบาตบิเบียนพุ่งชนประเทศนามิเบียเมื่อ สี่พัน ล้านปีที่แล้ว ก้อนอุกกาบาตก้อนนี้แตกเป็นชิ้นๆ และกระจายไปทั่วบริเวณกว้างใหญ่มาก ปัจจุบันเศษของก้อนอุกกาบาตเหล่านี้ถูกใช้เป็นไปผลิตเป็นสารเร่งปฏิกิริยาเคมีหรือคาตาลิสต์ที่มีประสิทธิภาพในการทำงานสูง เพื่อช่วยในการจัดเก็บพลังงานจากแหล่งพลังงานสะอาด เช่น ลมหรือแสงอาทิตย์
ผลเสียของอุกกาบาต ผลกระทบจากอุกกาบาตก่อให้เกิดผลกระทบจากแรงกระแทกหลายรูปแบบ ที่อาจส่งผลเสียต่อประชากรมนุษย์ได้แก่ ลมกระโชกแรงกระแทกจากแรงดันเกิน รังสีความร้อน หลุมอุกกาบาต แผ่นดินไหว การตกตะกอนของเศษอุกกาบาต และคลื่นสึนามิ นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาประมาณประมาณผลกระทบแต่ละประเภทที่มีต่อการสูญเสียโดยรวมอันเนื่องมาจากผลกระทบของอุกกาบาต
เรื่องดาวตก ดาวตกคืออะไร ดาวตกหรือผีพุ่งได้เป็นเพียงเศษอุกกาบาต เศษวัตถุเล็กๆ หรือฝุ่นที่เกิดตามทางโคจรดาวหาง เมื่อเศษวัตถุเหล่านี้ตกผ่านชั้นบรรยากาศโลก ก็จะถูกเสียดสีและเผาไหม้เกิดเป็นแสงที่เห็นในยามค่ำคืน
ดาวตกมาจากไหน ฝนดาวตกเกิดจากการที่โลกโคจรเคลื่อนที่ฝ่าเข้าไปในทางอุกกาบาต สะเก็ดดาวเหล่านี้เป็นเศษขยะที่เกิดจากดาวหางเคยเคยเคยโคจรผ่านเข้ามา เมื่อดาวหางผ่านเข้ามาในระบบสุริยะชั้นใน จะเกิดการระเหยของมวลสารออกไปเป็นสิ่งที่เราเห็นปรากฏกัน เห็นปรากฏเป็นหางของดาวหาง ฝุ่นที่ถูกพ่นออกไปนี้จะคงอยู่ตามเส้นทางโคจรของดาวหางเดิม แม้ดาวหางจะโคจรผ่านไปแล้วก็ตาม พวกเราขอจบการนำเสนอเพียง
พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ